คลิปนี้มาดูวิธีการลบประวัติการท่องเว็บใน Google Chrome และ Firefox สำหรับนักท่องเว็บทั้งหลาย สำหรับเพื่อนๆที่ชอบใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆ คนต้องเคยกดอนุมัติให้เว็บไซต์ต่างๆ เก็บคุกกี้ของเราไว้ เพื่อให้เว็บไซต์ที่เราใช้งานอยู่ เก็บข้อมูลบันทึกการเข้าเว็บ เก็บประวัติการล็อกอินต่างๆ แต่การเก็บคุกกี้ก็มีข้อควรระวังอยู่ด้วย เพราะข้อมูลที่เราอนุญาตอาจถูกลักลอบนำไปส่งต่อให้กับเว็บไซต์ที่ไม่หวังดี ดังนั้นเราจึงควรหมั่นล้างคุกกี้ให้บ่อยๆ โดยในคลิปนี้ผมจะสอนการล้างคุกกี้บน Google Chrome และ Firefox วิธีการก็คือให้เพื่อนๆเปิด Google Chrome หรือ Firefox จากนั้นกดปุ่ม Ctrl Shift Delete บนแป้นพิมพ์ ในตัวอย่างนี้จะเป็นหน้าต่างเคลียร์คุกกี้ของ Google Chrome แนะนำให้เพื่อนๆคลิกเลือกทั้งหมด แล้วคลิกล้างข้อมูล ส่วนตัวอย่างนี้จะเป็นหน้าตาเคลียร์คุกกี้ของ Firefox โดยให้เพื่อนๆกดคีย์ลัดเหมือนเดิม นั่นก็คือ Ctrl Shift Delete จากนั้นแนะนำให้เพื่อนๆคลิกเลือกทั้งหมด แล้วกดตกลง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับวิธีการล้างคุกกี้ใน Google Chrome และ Firefox เพื่อนๆอย่าลืมหมั่นล้างคุกกี้ในเว็บเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ